สวัสดีทุกคน นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดป่าปากโดมนะครับ อำเภอ อะไรวะจำไม่ได้แล้วครับสิรินธรหรือเปล่า นะครับ จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ เป็นวันเรียกว่า หลังเข้าพรรษานะครับ1 วันนะครับ เมื่อวานเป็นวันเข้าพรรษานะครับ วันนี้ก็เลยมานะครับ ตอนแรกว่าจะมาวันเข้าพรรษานะครับคนเยอะ เลยตัดสินใจว่า ให้มาดีกว่า สวยมากสวยมาก ตรงนี้เป็นถ้ำนะทุกคน อุ้ยมีเลี้ยงกบด้วย โอ้โห นี่ไปไหนแล้ววะ ดูดิ จ๊ะ มีกบด้วยหรอ มานี่ ล้มดิ ระวังลื่นนะลูก นั่นนั่นนั่นเขาบอกแล้ว เดินทางนี้อย่าเหยียบตรงน้ำหรอก มันมี มันถ้ำได้สวยเหมือนกันนะ
จะพาไปดูน้ำตรงนี้นะ
นี่ ฮะ
พาไปดูน้ำตรงนู้นเห็นไหมตรงนั้นน่ะมันมีน้ำนั่นน่ะ
แล้วไป
ตรงนี้ มันมีน้ำ
นี่มันคือถ้ำนะครับทุกคน โอ้ อุ้ยเดี๋ยวเลยวะ เป็นดิน อ๋อตรงนี้มันก็เป็นบันไดนะครับทุกคน บันไดลงมานะครับ อุปาอะไรตัวยังใหญ่เลยบน ไปทางไหนอ่ะ
ไปทางเดิม
อ๋อเหรอ
เฮ้ยไม่ได้เลยนะ
เจ้าของอ่ะ
ทำน้ำเสร็จแล้วก็มา
มานี่
จะมาหวานปลา ไหม ปลาแม่ สวยอ่ะอุ้ยปลาเยอะ ปลาเยอะเลย
ปลาอะไรนั่นน่ะ ปลาบึก
ไม่มีนะ
โอ้ปลาบึกอย่างเยอะเลย
ปลา ปลาเยอะมาก
เดี๋ยวเราแม่กันเราค่อยมาให้อาหารปลากัน
ไม่มีปลาหมึก ไม่มีปลาหมึก
นั่นไง
ไหนอ่ะ
เห็นปะ
ไม่เห็น เห็นแต่ปลา
มีกบด้วย
ฮะ มีตั้งนานแล้วไหนอ่ะ
นู่นไงตัวหนึ่ง
เออไหนมี หากบไปไหม ของปลอมเนี่ยน่ะ
ของจริง
ไหนเดี๋ยวของจริงตรงนู้น กระโดด
ตกนะลูก ไปหาแม่ไป นี่นะครับ ก็บรรยากาศ วันนี้ก็เป็นวันหยุด อีกวันหนึ่งนะ ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะวันนี้ เขาบอกว่าวันเข้าพรรษา แล้วก็ วัน พระเมื่อวานในวันเข้าพรรษา คนเยอะมาก
ทำไมไม่ตลกเลย